เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยระเบิดเละเลยบอกเลยงานนี้เละเลย
Till my bones collapse. Uh.
สถานการณ์ อี พี นี้ครับเขาเรียกว่าได้โจทย์ยิงกลางคืนจากพี่เจี๊ยบไซก้าเดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบอธิบายกฎครับว่ายิงคืนมันคืออะไรพี่เจี๊ยบสวัสดีครับพี่
ครับผมครับสวัสดีครับ
ทุกคนครับสวัสดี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 ครับยิงในสถานการณ์กลางคืนนี่มันคืออะไรยังไงบ้าง
ยิงในสถานการณ์มืดๆแสงน้อย low light ซึ่งต้องมีประกอบไฟฉายอันนี้ในสถานการณ์จริงบางครั้งเราเลือกเหตุการณ์ไม่ได้ว่ามันจะเกิดกลางวันหรือกลางคืนก็ก็ก็มีโจทย์ที่เขาจะยิงประกอบไฟฉายกันแล้วแต่แต่คนก็ฝึกมาคุณฝึกมายังไงก็ใช้อย่างนั้น
อ่ะ เขาเรียกว่าครั้งนี้ต้องขอบคุณพี่ต๋องที่ได้เขาเรียกว่าขออนุญาต
ครับ
ทำการยิงคืนจากนายอำเภอเรียบร้อยแล้วเพื่อพวกเราโดยเฉพาะเพื่อ อีพี
ครับ
นี้เลย stage เป็นยังไงบ้าง stage ที่เราจะยิงกัน
แต่ตอนนี้เราจะจำลองว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของบรรต่างๆเพื่อ
แล้วแล้วยังไงต่อมีกล้อง night vision ไหม
ก็ติดคุกหลายนานเลยต้อง night vision แล้ว
อะไรยังไงต่อยังไงต่อ
เราก็จะใช้ อุปกรณ์ที่เรามีคือไฟฉายและปืนสั้น
ครับ ครับ
เราดับไฟมืดแต่คราวนี้เมื่อโจรมันก็ทันเราอีกมันดันรู้ว่าเราตั้งรับโดยการปิดไฟมันเฟี้ยงระเบิดมาก่อนหนึ่งลูกเดี๋ยวก็จะมีเอฟเฟกต์ระเบิดเหมือนจริงเป็นระเบิดไฟว่าไปนั่นอ่าปุ้มเราจึงต้องหยิบปืน
ครับผม
ขึ้นต่อสู้ไฟฉายอันปืนมือ
อ่ะโอเค
ยิงเป้าหนึ่งสองสามสี่ที่อยู่ไกลกลางใกล้ที่หลบอยู่ในป่าให้ได้
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยไป
โช่ง
พี่เจี๊ยบ
ครับ
กติกาเป็นยังไงบ้างนะ
เออปืน condition สาม
condition สามนะค้างสไลด์ไว้
ครับปืน
อ่า magazine อยู่อยู่ตามปัญหาที่ตั้งเอาไว้
ครับแต่ปืนเนี่ยต้องปิดครับปิด
อ๋อต้องต้องปิดด้วยใช่ไหม
นอกอ่าอย่างนี้ถูกต้องมันต้องอย่างนี้
อ่าโอเค ไฟฉายบังคับไม่ต้องวางซ้ายหรือขวาพี่
เอาถนัดเลย
แล้วแต่ถนัดนะ
ปืนจะพลิกข้างไหนแล้วแต่ถนัด
อ๋อ
แม็กจะวางที่ไหนแล้วแต่ถนัด
อ้าววางงี้ได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้อ๋อต้องอยู่ตรงนี้นะ
วันนี้เรามีเอฟเฟกต์ระเบิดเราต้องการให้อารมณ์ก้ม
ครับ
เวลากล้องจะถ่ายจากข้างหลังจะเหมือนอารมณ์เราหลบระเบิด
ไอ้ยะ
อ่ะ
อ่ะมา
คราวนี้ปี๊บคุณต้องหยิบอ่าปืนกับแม็กก่อน
ครับ
ประกอบพร้อมใช้งานแล้วหยิบไฟฉาย
โอเค
โอเคพร้อมครับ
พร้อมครับมา
Shooter make ready ยัง make ready เอามือเท้า
อ่ะ โอเค
Shooter are you ready stand by เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยระเบิด
โอเคค้างสไลด์แขวนไปครับเรียบร้อยครับเวลา สิบเจ็ดจุดสี่หก
ตายหายไปนัดนึงด้วยเรียบเรียบร้อยเลยตามมาดูตามมาดูโอ้โหเละเลยบอกเลยงานนี้เละเลยกรรมการครับโอ้โหมีมิดด้วยเห็นไวๆ
มิดที่ไหนก็นี่ไง
ไม่ใช่นู่นเป้าเป้า
อันนี้บงหนึ่งก็เข้านี่ออกนี่
โอ้โห
อ่าเป้านู้นมิดไปหนึ่งเป้านู้นมิดไปหนึ่งมิดนะครับ
แล้ว
สามสิบเอ็ดจุดสี่หก
โอ้โหไหนไหนมาสรุปให้ผมดูสิตายห่าละ
มันมีเม็ดเดียว สามสิบเอ็ดจุดสี่หก
โอ้โหไม่ได้ง่ายเลยนะ
ครับมันมือเดียว
ยิงกลางคืนเออมือเดียวไม่ได้ง่ายเลย
แสงมันก็น้อยแล้วมืออีกมือเราต้องไปจับไฟฉายแต่ที่เราจะกิฟสองมือใช่ปะล่ะ
ใช่ไหม ถ้าเมื่อกี้เนี่ยผมจับไฟฉายอันใหญ่นี่คือจบไปนะ
เลอะทะไปหมด
หนักเลยนะเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูนักกีฬาท่านต่อไปครับ
Shooter, are you ready?
Ready.
Stand by. If you finish unload and show clear ปลดแม็กครับ Right forward kick hammer down holster เวลา สิบสองจุดสองสาม เอาซ่อมเป้า Shooter, are you ready? Stand by. แน่นอนแน่นอน If you finish unload and show clear เอาวางไว้ใช้ปลดแม็กครับ เกียร์ slide forward kick hammer down holster เวลา
Unload show clear
สิบเก้าจุดศูนย์สาม เอานับไว้เจ้ามาครับ
Are you ready? Stand by. ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ย เข้าหนูจะรู้รูเอาอะ
If you finish, unload and show clear. If clear ระดับ pull trigger holster ค้างสไลด์วางปืนครับ
ครับแฝนสไลด์พี่แฝนสไลด์ไป
เวลา
เวลา หนึ่งหกศูนย์เจ็ดดีกับผมหนึ่งเราไปดูความเสีย
แฝนสไลด์ย้ายไป
ความเสียหายกัน
หายกัน Are you ready?
Ready.
Stand by. ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้สวย
สวยโอ้แม่น โอ้กลางเป๊ะ
สวย If you finish unload and show clear
If you finish ปลดแม็กครับปลดแม็กสไลด์
ฮะทั้งที่ลั่นไกลเปล่า เบ๊ะอ่าค้างสไลด์ครับวางปืน
แขวนอีกทีแล้วเอาปืนไปเก็บพี่
อ่า ไปดูกัน
เวลา
เอาปืนไปเก็บได้เลยพี่
เวลาสองสี่สองเจ็ด
ไปไปติดไปติด
สองสี่สองเจ็ด ไปดูครับ
มั่นใจด้วยอ่ะ ทุกนัดนี่แบบ
เออ
Are you ready? Yes sir. Stand by. ระเบิดระเบิดระเบิด
ไกลๆยังเร่ง แน่นอน
If you finish unload and show clear เวลาหนึ่งสองแปดหก
ก็จบไปกับเขาเรียกว่าการยิงประกอบไฟฉายกับเวลากลางคืน
สนานกันไป
สสนุกสนานนะพี่เป็นไงบ้างกับการยิงกลางคืนครั้งแรก
ก็มองเป้ามันไกลด้วยมั้งครับก็ช้าหน่อยครับ
ใช่ไหม
แต่ก็เข้าเป้าอยู่
เข้าเป้าใช่ไหมเวลาเวลาเวลาเท่าไหร่พี่ของพี่ติดลบแล้วบวกลบแล้ว
ครับผมก็ ผมผมเวเวลาใช้ใช้ใช้นานกว่าเขาครับ
ประมาณ ใช่หน้าเขา
ครับ
พี่พีชเป็นไงบ้าง
ยากครับสนุกครับ
สนุก
ใช่ใช่
เวลาเวลาเป็นไง
สามสิบนิดๆครับพี่
สามสิบนิดๆพี่เจ๊เป็นไงบ้างพี่
พอ พอได้เพราะว่าเรายิงบ่อย
ใช่ไหม
พอเรายิงมือเดียวมันก็แบกน้ำหนักปืนและต้องเดินไกลแล้วถือไฟฉาย
อ๋อ
ใช่
ครับผม
นี่เร็วกว่าเพื่อนเวลาเด็กเขาเร็ว
ครับผมครับ
อันนี้ใช่พี่เต๋อล้อแม็กปะเนี่ย
ใช่ครับผม ใช่ครับครับผม
ที่เขาบอกว่าสั่งทำแม็กนานๆแล้วไม่ได้ใช่ใช่คนนี้ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ออกคนละนะ
ครับผม ครับผม
เป็นไงบ้างพี่ยิงเป็นไงเป็นไงบ้าง
อ่าต้องต้องเกริ่นว่าปกติเรามีหนักเราแบกของหนักอยู่แล้วเวลาพอมีไฟฉายปุ๊บมันก็เลย
อ่าอ่าของหนักอยู่แล้วใช่
เดี๋ยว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 
อ่ะ
ของหนักนี่คืออะไรล้อแม็ก
โอ้ เราใช่ใช่ใช่
เออล้อแม็กอ่าอ่า
ครับยิง
เวลาเป็นไงบ้างเวลาเป็นไงบ้างยิงดียิงดี
ยิงดีครับเวลาดีครับเวลาดีครับครับ
อันนี้ใช่พี่ปืนผัวจะตั้งไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับผมจะตักครับ
ผิดหน้าผิดตาผมมองไม่เห็นเป็นไงพี่ยิงไปได้เป็นไงบ้าง
ครับผม เป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะว่าผมอยู่บ้านผมก็ยิงเล่นกลางคืนบ่อยๆ
ยิงอะไร
ก็ยิงเล่นกับเมียผมเนี่ยปิ้วปิ้วปิ้วอะไรเนี่ยผมก็ยิงกันไปของผมเรื่อยๆมืดกว่านี้ผมก็ยิงแม่น
อ๋อ ก็สรุปนะครับก็คือทุกคนยิงดีหมดผมยิงห่วยสุดแล้วคือเอาตรงไม่ได้ยิงกลางคืนไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่สุดท้ายนี้ไม่ฝากอะไรมากครับฝากกด subscribe กดไลค์กดไอ้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับรายการสาระแนด้วยครับไป